สถานการณ์ในวันนี้ครับก็สมมติ เหตุระหว่างที่ประชาชนกำลังออกกำลังกายนะครับ บริเวณสนามกีฬา และสวนสาธารณะนะครับ ได้มีคนร้ายครับ อายุประมาณ 30-35 ครับ ความสูงประมาณ 165 ถึง 170 นะครับ ผิวสีดำแดงครับ ผมเกรียนสั้นคล้ายทหารครับ สวมเสื้อยืดคอกลม สีดำนะครับ ใส่กางเกงยีนรองเท้ากีฬาสีดำนะครับ ได้เสพยาเสพติดนะครับประเภทยาบ้านะครับขับขี่รถจักรยานยนต์นะ ผ่านมายังสนามกีฬานะครับฝั่งสวนสาธารณะ ปรากฏว่ามีอาการประสาทหลอนนะครับ คิดว่าผู้ที่กำลังออกกำลังกายจะมาทำร้ายนะครับ คนร้าย คนดังกล่าวครับ จึงได้ใช้อาวุธปืนยี่ห้อกล็อกครับซึ่งที่เตรียมมาด้วยครับยี่ห้อกล็อก19ครับ นำติดตัวมายิงทำร้ายครับ ผู้ที่กำลังออกกำลังกาย บริเวณ กีฬา สวนสาธารณะนะครับ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต1รายครับ แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายครับ แล้วก็คนร้ายได้หลบหนีครับไปอยู่ฝั่งสนามกีฬาเทศบาลขวางอัฒจันทร์นะครับ ขณะเดียวกันมันก็มีประชาชน ไปหลบ วิ่งคนร้ายครับ ไปหลบซ่อนอยู่ที่ใต้อัฒจันทร์อีกห้องหนึ่งครับ ก็ จะเข้าสู่สถานการณ์ครับต่อไปครับ
เขา ให้เสียงเข้าสู่
วกจากเดลต้า
เดลต้าเป็น
ขออนุมัติ911
912
อนุมัติ912
อัลฟาบราโว
ไม่
เดลต้าเซียร่า1 2เนี่ย
ใส่รุ่ง
แทงโก้ยิงปืน2นัด ยังอยู่ข้างหน้า ทราบเลย
แต่ว่าตามสถานการณ์ของพื้นที่
เสียงด้วยเสียงด้วย
วันก่อนของจริงเข้าแล้วแยกตรงนี้ เพราะว่าเด็กมันเมาแล้วก็ มีปืนไม่กล้าเข้าแต่ขึ้นหอปอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะ ที่กันเลย
3 2
ได้ยกใจหายว่าเลย
ไปไหน ได้ มีตัวประกันเปลี่ยนส่งตัวประกัน ขอคอยรอส่งตัวประกัน เอาวันนี้ก่อน
ส่งตัวประกัน
ซ้ายขวาครับที่ปีเข้าไปซ้าย อีกคนนะครับ
ผมภาพออกมาหมายถึงว่า เขาถูกใส่กุญแจมือออกมา
ไม่เห็นเหมือนในหนังเลยใช่ไหมที่พระเอกที่นางเอกวิ่งออกมากอดพระเอกหน้าตำรวจ ไม่เห็นใส่กุญแจมือเลย